สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะนำเสนอเลขวิ่งเลขเด่นบนและล่างนะครับผมเลขวิ่งเลขเด่นบนและล่างนะก็ แนวทางย้อนหลังผมจะให้ดูตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม 64 นะครับผมนะ ก็คิดว่าน่าจะเดินดีนะครับนะก็จะมีหลุด แค่ 2 งวดเท่านั้นนะครับ2 งวดเท่านั้นนะก็คือวันที่ 16 พฤษภาและ 1 มิถุนายนนะครับปี 64 นั่นแหละนะ มาดูนะครับผมนะวันที่ 17 มกราคม 64 นะครับ 5813 นะครับก็ 513 นะครับนี่มี 5 อันนี้คือ 2 ตัวเลยนะเนี่ย 51 นะครับนี่เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ 3 มาหลักร้อยนะครับ 5 ก็มาหลักหน่วยนะครับ วันที่ 2 กุมภานะครับเข้าที่เลข 0 ตัวเดียวคือหลัก 10 นะครับผมวันที่ 16 กุมภานะครับ นะมีตัวเลขที่เข้า 3 6 9 นะครับ มี 6 กับ 3 หลักร้อยหลักหน่วยนะครับมี 3 กับ 9 เนี่ยเข้าเนี่ย ผมขอวงกลมนะขออนุญาตนะครับผมนะ ครับ 39 นะ อันนี้คือ 6 กับ 3 อันนี้คือ 0 นะครับผมอันนี้คือ 3 กับ 5 นะครับ แล้วก็มาดูวันที่ 1 มีนานะครับเลข 3 ตัวเดียวนะครับเลข 3 ตัวเดียวนะครับหลัก 10 หลักหน่วยนะครับผม วันที่1วันที่16มีนาครับผมเลข 2 นะครับเลข 4 นี่เข้านะครับนี่2เลข 4 อันนี้คือเลข 9 นะครับเข้า วันที่ 1 เมษายนนะครับ1 เมษา 1 เมษาก็จะเข้าที่เลข 5 ตัวเดียวนะครับ วันที่ 16 เมษายนนะครับผม 16 เมษาเข้าที่ 6 กับ 8 นะครับ 6 8 วันที่ 2 พฤษภาเข้าที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับอันนี้ 7 ด้วยนะ เลข 1 กับเลข 7 นะครับผม และก็วันที่ 16 แล้วก็วันที่ 1 มิถุนาก็หลุดไปนะครับหลุดเลยนะครับผมหลุดซ้อน วันที่ 1 มิถุนายนนะครับผมเข้าที่เลข 6 นะครับผมเลข 6 ตัวเดียวเลย วันที่ 1 กรกฎานะครับเข้าที่ 9257 เข้าทุกตัวเลย 92 นะครับเนี่ย29 แล้วก็ 57 นะครับผมวันที่ 16 กรกฎานะครับผมเข้าที่ 702 นะครับอันนี้คือ 70 เลยนะ 2 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ 72 วันที่ 1 สิงหาเข้าที่เลข 1 นะครับผมนะ วันที่16สิงหาเข้าที่75นะครับ75และก็เลข2วันที่1กันยามาดูนะครับผมวันที่1กันยา นะครับมันจะมีตัวเลข4ตัวด้วยกันนะครับ8146นะ8146นะครับผมนะ8146เราจะดู ในส่วนของเลข ล่างก่อนนะมาดูล่างนะครับผมล่างนะ ล่างมันดับอะไรครับ ดับเลข1นะครับไม่มาแน่นอน เราตัดก่อนนะเลข1ครับผม ดับเลข8ล่าง8ไม่มาบนมาหลัก8ล่างนี่คือหลักหน่วยนะ แต่ชัวร์ๆคือดับ10หน่วยก็คือเลข1นะครับ10หน่วยนี่เลข1นะ10หน่วยเลข1 8ไม่มาหลัก10ล่าง4ไม่มาหลัก8ไม่มาหลักหน่วยล่าง4ไม่มาหลัก10ล่าง6นี่เด่นที่สุดนะครับ เอาแล้ว ผมว่า 6น่าจะมาล่างนะครับ6น่าจะมาล่างนะ6น่าจะมาล่างนะครับผม6นะ ส่วน4มาได้แต่มาหลักหน่วยล่าง8มาได้ มาหลัก10ล่างนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ที่ดีที่สุดคือเลข6จะมาล่างทีนี้มาดูในส่วนของ บนนะครับบน ดับอะไรเลข8ไหม เลข1ไหม เลข1บนมีโอกาสสุดนะครับ1บนมีโอกาสสุดสำหรับล่างมีโอกาสคือเลข6บนเลข1มีโอกาสมานะครับผมนะ มาดูเลข4เลข4อ๋อเลข4ก็โอเคเลข4ก็มีโอกาสนะครับผม แต่ผมชี้เป้าไปที่เลข1มากกว่าเอาสรุปอย่างนี้นะครับผมนะ สรุปแบบนี้นะครับซึ่งผมไม่ได้ให้ดูว่าเนี่ยผมให้ดูแล้วกันผมจะตัดยังไงอ่ะ ผมก็ลืมให้ดู <laughs> ลืมให้ดูนะครับ มาดูล่างก่อนนะครับล่างอ่ะ มันมีโอกาสมาก็คือเลข6นะครับ อันนี้4ถ้ามาต้องมาหลักหน่วยล่าง8ถ้ามาต้องมาหลัก10หลัก10ล่างนะครับส่วน1นะผมตัดทิ้งเพราะว่ามันดับล่างทุกหลักนะครับผมให้เปอร์เซ็นต์ไปที่เลข6หลัก6นี่คือมาล่างได้ มาดูหลัก บนนะครับบนนะ สำหรับเลข1ผมให้เครดิตไปเลยนะครับมาได้บนนะครับส่วน4 6 8นี้ ผมตัดทิ้งและกันนะครับผมให้เครดิตที่จริง ผมอยากจะให้มันคู่กันด้วยซ้ำนี่นะครับบนนะเราพูดเรื่องบนนะครับเนี่ย 016 หรือเปล่านะ ผมชอบ ส่วนตัวแล้วเนี่ย016 หรือเปล่า เดี๋ยวนะครับผมไม่ได้ชี้เป้าชี้ประเด็นนะอย่าเพิ่งซื้อตามผมนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เอาอยู่ไหนแล้วเนี่ย ขอโทษนะครับผมขอโทษ <laughs> อยู่ไหนแล้วเนี่ย ไอตัวที่ตารางอ่ะ เอา แป๊บหนึ่งสักครู่นะครับผม ตัวตารางไปไหนครับ หาไม่เจอเนี่ยโอ้ย ขออนุญาตสักครู่ครับ ผมชี้เป้าของผมเองนะ <laughs> ชี้เป้าของผมเองที่แบบว่า มันน่าจะเด่นนะมันน่าจะเด่นบนนะครับ ชี้เป้าเองนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม บังเอิญ ไม่น่าจะพูดเรื่องนี้เลยอ้าวดูไม่ได้แล้ว อยู่ไหน ผมขอผ่านแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาคุยรายละเอียด นะครับอันนี้ผมชี้อย่างนี้แล้วกันนะ ถ้าไปดูตารางนะครับผมนะผมหาไม่เจอเดี๋ยวผมจะมาคุยรายละเอียดใหม่นะ อ๋อเจอ อยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไง <laughs> นะใช้เวลานานเลยนะครับผมนะ ถ้าผมชี้เป้านะ ผมอยากจะให้มันคู่กันแบบนี้นะเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้คือบนนะ นี่ ถ้าบนนะครับเนี่ยผมอยากจะให้มันคู่แบบนี้นะ ผมกลัวมันจะออกแปลกๆนะครับผม มันจะ ออกแปลกๆแบบตัวเดิมตัวเก่านะครับ ตัวเดิมมันจะออก261ใช่ไหม261ผมกลัวมันออก216นะครับ216หรือไม่ก็จะเป็น016นะครับอันนี้คือบนนะแต่อย่าเพิ่งมาตามผมนะผมแค่สันนิษฐานแบบ มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับอย่า เอาไปใช้นะผมยังไม่ได้สรุปรายละเอียดนะครับแต่ถ้า เป็น6นะ เนี่ยแต่ถ้าเป็น6เนี่ยผมคิดว่าจะให้มาล่าง คุณลองจับดีครับผม คุณลองจับเอาเองเลยนะครับถ้าเราตัดเนี่ยเราตัดเหลืออะไรครับผม ผมจะชี้ให้แบบนี้นะบางคน ผมจะชี้ให้แบบนี้ถ้าเรามาดูในตารางกลุ่มนี้ ถ้ามันมานะครับผมถ้าไม่มาก็ แพ้ไปถ้าเราจะตัดแบบนี้ครับตัด5ตัด1มันจะได้อะไรครับ0 2 0 6 2 6 2 7แล้วก็6 7เนี่ยเราตัดทิ้งนะครับตัดตัวนี้ออกเนี่ยมันเหลือแค่4ตัวเท่านั้น เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างนี้ นะ มันเหลือแค่นี้ครับผมนะ เหลือเลข0เหลือเลข2เหลือเลข6เหลือเลข7เนี่ยเอาไปจับกันดูครับผมนะ ผมพูดถึงล่างนะผมพูดถึงล่างนะครับตรงนี้นะแค่นี้แหละนะแค่นี้ก่อนโอ้ยาวมากสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ